ครับ สวัสดีครับผม อยู่กับวันฉลองในช่อง YouTube วันฉลองปลาร้าสับแซ่บเวอร์นะครับ วันฉลองก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube หน่อย วันนี้ก็จะมาพูดถึงสักหน่อยนะครับ หลายๆประเด็นนะครับผม หลายๆเรื่อง หลายๆราวในการชกมวยของผมต่อไปนี้นะครับ บางคนก็จะคอมเมนต์ว่าเอาผมไปลงตามแฟนเพจ เอาผมไปลงกับน้องเพชรมงคลบ้าง ผมก็ไม่ว่านะครับ ขอบคุณพี่นักข่าวที่ติดตามผมด้วยนะครับ แต่บางคอมเมนต์ที่คอมเมนต์แรงๆ ผมก็รู้สึกไม่สบายใจ แต่ผมก็ไม่ได้ถือสาอะไรหรอกครับ บอกว่ามึงโดนน็อกแน่แล้ว มึงมันแก่แล้ว ยังมีคนจัดมึงอีกเหรอ จัดมันหน่อย มันอยากได้เงินอย่างนู้นอย่างนี้ ผมบอกคำเดียวว่าชีวิตผมไม่ได้เดือดร้อนนะครับ ครับผม ถ้ามีคนจัดผมก็โอเคครับผม ไม่จัดผมก็ไม่เป็นไรครับผม จัดผมหรือไม่จัดผม ผมบอกคำเดียวว่าผมอายุ 30 กว่ามานี่ ผมภูมิใจในสิ่งที่ผมชกมวยได้นะครับ ผมเป็นแชมป์ถึง 7-8 เส้นนะครับ ได้ดุเดือดของลุมพินี 3 ปีซ้อนนะครับผม ของลุมพินีครับ แล้วก็เป็นแชมป์ช่อง 7 ไม่รู้ว่ากี่เส้น ลุมพินีไม่รู้กี่เส้นนะครับ ผมภูมิใจค่าตัวผมนะครับ 120,000 บาท 130,000 บาทนะครับ สูงสุดที่ผมได้ชกเมืองไทย แล้วไฟต์ละแสนอีกไม่รู้ว่ากี่ไฟต์นะครับ ผมภูมิใจนะครับผม ในน้ำหนัก 108 ถึง 112 15 ถึง 18 สูงสุดผมนะครับ อย่าดูถูกผมเลย อย่าคอมเมนต์ที่ไม่เยอะเลย แต่ผมอาจจะห้ามความคิดของคนไม่ได้นะครับ มึงต่อยกับใครมึงก็แพ้เนาะ มึงแก่แล้ว มึงแก่แล้ว ไอ้แก่แล้ว มึงแก่แล้ว อย่าดูถูกผมว่าผมแก่เลยนะครับ ดูถูกผมก็คอมเมนต์ให้มันดีๆหน่อย ก็ไม่มีอะไรอยากพูดนะครับ แล้วก็อยากพูดนิดนึงครับ อย่าเอาผมไปโยงใยกับใครเลย ใครจะเลิกนะครับ ใครจะเลิกก็แปลก แต่วันฉลองเลิกไม่แปลกนะ วันฉลองแก่แล้ว อย่าเอาคำพูดแบบนี้มาวุ่นวายผม นึกถึงนี่คำว่าผมเป็นแชมป์ ผมทำถึงจุดสุดยอดขนาดนี้ครับ ผมแก่แล้วก็จริง แต่บอกคำเดียวว่าผมไม่เดือดร้อนนะครับ ครับผม ชีวิตต่อไปผมไม่เดือดร้อนนะครับ ครับ ผมขายปลาร้า ผมขายของ ขายอะไร ผมพอขายได้ครับ ถึงอาจจะไม่รวยได้นิดหน่อย แต่ผมก็ภูมิใจครับ อย่าดูถูกผมมากมายก่ายกองเลยนะครับ ผมบอกคำเดียวว่าวันฉลองนะครับ ผมสู้เพื่อแฟนคลับที่รักผมนะครับ ผมสู้เพื่อคนอัดฉีดผม ไฟต์ต่อไปนี้ผมมีรายการแล้วนะครับผม ที่ราชดำเนินวันที่ 22 นะครับ ศึกสิงห์มาวินต่อยกับเด่นเกรียงไกรนะครับ ขอบคุณลูกพี่ด้วยครับ เสี่ยแขกครับผม ให้ค่าตัวผม 100,000 บาทนะครับ ลูกพี่โทรมาบอกผมเองเลย ทำให้มวยแก่อย่างผมก็มีกำลังใจ ในยุคทุกวันนี้ครับผม เงินแสนมันก็หายากนะครับ สำหรับบางคนที่หาเช้ากินค่ำอย่างผมนะครับ ให้ค่าตัว 100,000 บาทนะครับ แล้วก็มีกลุ่มสุดใจผมอัดฉีดผมอีกคนละหมื่นสองหมื่น เงินสดๆนะครับ ครับผม แล้วก็แฟนคลับที่รักผมก็มีอีกเยอะนะครับ แล้วก็ LSM ฮิตฮิตฮิตครับผม บริษัทนี้ก็ให้ผมไฟต์ละ 50,000 นะครับ บริษัท LSM ก็ให้ผมไฟต์ละ 50,000 อยู่แล้วครับ นะครับ จะให้ผมไม่สู้ต่อได้ไง ผมต้องสู้ต่อดิครับ สู้จนกว่าไม่ไหว คุณอย่าอิจฉาผมดิครับ อย่ามาต่อว่าผม อย่ามาเดือดร้อนแทนผมมากเลย อย่าเอาผมไปโยงใยกับซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์เลิกแล้ว แปลกมากครับ วันฉลองเลิกสิ ไม่เห็นแปลก วันฉลองแก่แล้ว อย่าเอาคำว่าแก่ ผมรู้ตัวว่าผมแก่นะครับ แต่อย่ามาวุ่นวายถึงผมเลยนะครับ อย่าเอาผมไปวุ่นวายกับใครเลยนะครับ อย่าไปโยงใยกับใครเลย ผมอยู่ตัวของผมแบบนี้นะครับ แล้วบอกคำเดียวว่าชีวิตผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากนะครับ ผมเชื่อว่าคน 60 ล้านกว่าคนนี้ ชกมวยไม่ถึงแสนคนเขายังอยู่ได้ หาเช้ากินค่ำเขายังอยู่ได้นะครับ แต่ผมรักในอาชีพมวยไทย อยู่กับวงการมวยตั้งแต่ผมอยู่ ป.เด็กเล็ก 7 ขวบ ผมทำให้ผมไม่อยากทิ้งตรงนี้ไป แต่สักวันหนึ่งมันก็ต้องทิ้งไป แต่ผมอยากสู้จนกว่าไม่ไหวนะครับ ผมก็อยากฝากถึงพวกนักเลงคีย์บอร์ด อย่ามาว่าผม ตราบใดที่มีคนจัดผมอย่างป๋าชุนเกียรติเพชรนะครับ แล้วก็ลูกพี่ผมเสี่ยแขก พีเค แสนชัยมวยไทยยิม ไม่ทิ้งผมนะครับ ไฟต์ต่อไปลูกพี่ก็ให้กำลังใจผม ให้ 100,000 บาทนะครับผม ไม่เกี่ยวกับอัดฉีดนะครับเนี่ยนะครับ และกลุ่มสุดใจอีกนะครับ คนละหมื่นสองหมื่นอีกนะครับ ผมบอกคำเดียวว่าทำงานหาเช้ากินค่ำอย่างผมมันก็ต้องสู้ครับผม ก็มีรายการแล้วครับวันที่ 22 นะครับ กับน้องเด่นเกรียงไกรนะครับ สิงห์มาวินนะครับ ขอบคุณเสี่ยหนึ่งด้วยครับ สิงห์มาวินนะครับ ขึ้นรายการให้ผมวันฉลองนะครับ วันที่ 22 เดือนหน้า มีเวลาอีกเดือนกว่านะครับ พวกนักเลงคีย์บอร์ดก็อย่าเอาผมไปลงแฟนเพจบางอันที่เขาด่าผม เขาว่าผมไอ้แก่แล้วไม่มีสภาพ ดีแล้วมีคนจัดมัน ไปคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ อย่าให้ผมไปคอมเมนต์เองเลย <laughs> นะครับ ผมเชื่อว่าผมวันฉลองอยู่ได้มาถึงทุกวันนี้ ผมโคตรดีใจเลย ผมดีใจกว่านักเลงคีย์บอร์ดอีกครับ ผมเป็นแชมป์แม่งแปดเก้าเส้น เข็มขัดลุมพินีช่องเจ็ดสี แล้วลุมพินีสมัยก่อนนะครับ ไม่เหมือนสมัยทุกวันนี้นะครับ คำว่าแชมป์สมัยก่อนเนี่ย โอ้ กว่าจะได้เป็นแชมป์ กว่าจะติด 1 ใน 10 กว่าจะฟอร์มสดสุดๆ ถึงจะได้ชิงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องเจ็ด ลุมพินี ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ วันที่ 22 นะครับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับ กับผู้คนที่รักวันฉลอง อยากให้วันฉลองอยู่กับวงการมวย แต่ผมรักในคนที่รักผมนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ขอบคุณลูกพี่ผมด้วยครับ เสี่ยแขกครับ ให้กำลังใจมวยแก่อย่างผมนะครับ ให้ค่าตัวตั้ง 100,000 บาทครับผม 122 ปอนด์นะครับผม นะครับ ขอบคุณลูกพี่ ขอบคุณคนที่จัดผมหลายๆคนนะครับ แล้วก็คอมเมนต์บางคนที่บอกว่า อย่า เอ้ย จัดมาหน่อย อย่างโน้นนี่มันอยากต่อย ผมบอกคำเดียวว่าชีวิตผมไม่ได้เดือดร้อนนะครับ ผมมีปลาร้าสับ ผมมีโรงงานที่ขายปลาร้าขายอะไรของผมนะครับ เอาเป็นว่าแค่นี้นะครับ ขอบคุณคนที่รักผมวันฉลองนะครับ เอาไว้เจอกันนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ